ตอนนี้ผมมารอ คุณบุตรินนะครับกำลังจะออกมาจากโรงแรมออกออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว นอนโรงแรมหรูเลย โรงแรมภูเทวดา พี่น้อง มีหมอกมีทะเลหมอก โอ้ นี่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  เห็นไหม ถึงว่ามันเย็นมากเลยนะครับ อากาศหนาว ด้วยเว้ย อาหารเช้าครับผมถอดหมวกด้วยหัวล้านไป เราต้องปิดบังเอาไว้ เขาเรียกว่าไข่ดาวฮ๊อทดอกนะครับผม ต่อไปนะครับผมกินอาหารแบบนี้นะครับผมก็จะได้หายใจโล่งหน่อย เพราะจมูกผมก็จะโด่งขึ้นครับผม ครับหลังจากเราเข้าที่พักโรงแรมภูเทวดาแล้วนะครับเราก็มานั่งทานอาหารกัน ครับอาหารก็มีหลากหลายครับวันนี้ เนาะ ก็มีป้าป๋านะครับที่มาร่วมทีมงานด้วย นะครับ ทีมของพวกเรา มาเที่ยวนะครับคือทีมเดียวกันนะครับผม นี่พรุ่งนี้เราตกลงกันแล้วว่าเราจะไปที่ไหน นะก็ขอให้ท่านติดตามไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เราเข้าที่พักแล้วก็มากินอาหารตอนเย็นนะครับ นี่อาหารเยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยเนาะ นี่
ไม่เก้ง
ก็มีโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าเงียบลงแล้วครับผม น่าจะอิ่มแล้วนะครับเหลือแต่กาดูกครับดิ
โทษทีครับ เหลือแต่แค่นี้แหละครับ
โอ้โห
โอ้โห
หายวับไปกับตาเลยครับผม
อร่อยที่สุดกระดูก
ตอนนี้ไปอยู่ที่วังสะพุงจังหวัดเลยแล้วครับ แต่ป๋ามิ้งกำลังกินข้าวอเด็ดอร่อยครับ ต้องเพิ่มพลังครับ นะวันนี้คู่ต่อสู้มาด้วย <laughs> เนี่ยขาวครับกับอซอครับผมนี่ บุคคลที่จะนำเราไปหาความสุขพรุ่งนี้ก็คือคนนี้นะครับ
โอ้สวัสดีครับ
คนขับรถตู้ครับผม <laughs> นี่ลูกๆหลานๆครับมาด้วยครับทีมงานของ เจ๊ เจ๊เต่าครับเจ๊เต่า
บอกว่าจะไปฝากช่างหน่อง
ครับนี
จะช่างหน่องค่รับบอกช่างหน่องเราทีมงานช่างหน่องทีมงานไม่ได้มา
ครับผมเฮโนกครับเฮโนก อิ่มอิ่มหรือยังครับ
โอ้โหกระดูกเลยนี่แต่ดูดู
เหลือแต่กาดูกดูเอา
อิ่มไม่อิ่มดูเลยครับ
โอ้โห
อิ่มไม่อิ่มดูเลยครับ
นี่คือผลงานครับเฮียมิ้งกินคนเดียวดีไม่รู้ว่ากี่ชิ้นครับเนี่ย
ผลงาน ชิ้นขนาดยัง
เนี่ยตอนนี้ยังไม่อิ่มเลยป๋า
ยังยังไม่อิ่มเลยครับ
เพิ่มพลังเยอะๆนะ เพราะว่าวันนี้เราต้องใช้พลังงานเนาะ โอ้ไม่พอใจเลยดูตาเหลือกใส่เลย คนละเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวปะ
เอาทายทายทายั
คร บวันนี้เรามาทานทานอาหารครับ หมดไปล้านหนึ่งครับเก้าแสนนะครับ
ล้านหนึ่งเก้าแสนเก้า
เก้าแสนเก้านะครับ เท่ากับล้านหนึ่งครับนี่ครับผม เรากินแบบประหยัดประหยัดนะครับ หมดไปแค่ล้านเดียวเองนะครับผม เอ่อนี่อาหารนะครับผม ก็ตอนนี้ก็นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เรียบร้อยนะครับวันนี้
ครัวนี้กับครัวนั้น
บอกโอ้
โอเคครับเบาๆครับอาหารกินแค่ร้านเดียวครับ
บอก
นี่
แต่ไปกินสองล้านก็จะว่า กินเลย
<laughs> อิ่มหนำสำราญถ่ายแล้วครับผม
เอาทายแล้วเดี๋ยวต่อ
นี้เรานั่งกินข้าวกันอยู่ที่สปปลาวนะครับ เนี่ยไอเฮียนะครับ เห็นใจเฮียนะครับ ก็เลยใจป้ำมากเลยจ่ายไว้ นะครับ ให้ล้านหนึ่งเลยเนาะให้ล้านหนึ่งเลยครับผมจ่ายไปเลยล้านหนึ่ง นี่โอ้โห นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ล้านหนึ่งนะครับล้านหนึ่ง นี่ให้เฮียเอาไว้จ่ายเอาไว้ใช้สอยเล่นๆนะครับ <laughs> เอาให้ล้านหนึ่งไปเลย
ดูกระเป๋าใส่ตังค์ก่อน
ดู กระเป๋าใส่ยาครับยายาเบาหวานครับผม
ตกเขากับว่าเก็บเอาไหนกระเป๋าใส่ยา ถุงถุงซองยา
ครับใจดีมากเลยครับจ่ายมาล้านหนึ่งเลยครับผม
ว่าแม่นเงินมันเหม็นแห้ง ต้องใส่ถุงรัดยางไว้เลยบ่อยกินมันออก
เฮ้เรากินอาหารกันนะครับ หมดไปล้านหนึ่งครับวันนี้นี่ โอเค นะครับ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันครับผม อาหารอร่อยนะครับ อาหารอร่อย นะครับ สังเกตก็ ครับเกลี้ยงเลยครับผม หลังจากที่เรากินข้าวมาแล้วนะครับ เราก็มาพักผ่อน เนาะอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นเตียงคู่ครับ เป็นเตียงคู่เนาะ ครับเตียงเดี่ยว หมดนะครับ เราเข้ามานอน ครับ นี่ก็คือทีวีนะครับ ก็เป็นทีวีที่ช่อง อยู่ไทยเรานะครับ ช่องเจ็ดครับ ช่องเจ็ดส่วนมากแล้วก็จะดูเป็นทีวีของช่อง ประเทศไทยของเรานะครับผม หลังจากเรากินข้าวเสร็จนะครับ เราจะนอนพักผ่อนพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อ ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ก็ ห้องหนึ่งประมาณแปดร้อยถ้าคิดเป็นเงิน กีบนะครับผมเป็นเงินกีบนะก็อยู่ประมาณเท่าไหร่แสนกว่าบ่ ฮะ ครับประมาณแสนกว่านะครับผมแสนกว่ากีบนะครับ นี่คือเรานอนพักผ่อนแล้วครับ อีกสักหน่อยผมก็จะนอนแล้วครับผม โอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับ ครับ เดินทางทั้งวันเลยวันนี้นะครับ ก็ไปเที่ยวสนุกสนานนะครับ หลายๆที่ คลิปของเราอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถโหลดได้นะครับ ต้องมี ไวไฟ ที่โรงแรม เท่านั้นนะครับ ผมถึงจะโหลดได้เอาโอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดีครับ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับ ตื่นแต่เช้าเลยครับ ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่า อากาศเย็นเลยครับ อากาศเย็น แต่ก็ต้อง ตัดใจลุกขึ้นมานะครับรีบอาบน้ำเลยอยากได้บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมภูเทวดานะครับปากซองครับสปป.ลาวครับผมเขามีป้าป๋านะครับตื่นขึ้นมาแล้วตื่นมาเอาบรรยากาศตอนเช้าครับผม นี่คือสภาพนะครับบรรยากาศตอนเช้า นี่โรงแรมครับภูเทวดาครับเป็นโรงแรมชื่อดังพอสมควร เนาะ นี่ครับป้ายโรงแรมภูเทวดาครับผม ผมก็อยากจะถ่ายให้ท่านได้ดูนะครับบริเวณรอบๆนี้นะครับนั่นก็คือเมืองปากซองครับ มันเหมือนฤดูหนาวบ้านเราเลย พี่น้อง นี่ อากาศน่าจะประมาณสิบกว่าองศานะครับ นี่ รอบๆนะครับ ก็มีหมอกบ้างเล็กน้อยหมอกบ้างเล็กน้อยครับหมอก อันนี้คือบริเวณบรรยากาศรอบๆโรงแรมครับผม พี่น้อง มีหมอกมีทะเลหมอก โอ้ นี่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  เห็นไหม ถึงว่ามันเย็นมากเลยนะครับ อากาศหนาว นี่ทะเลหมอกครับทะเลหมอก แต่มีไม่มากครับ ตรงนี้น่าจะเป็น คลองน้ำนะครับเป็นคลองน้ำเป็นลำห้วย มีไอ้น้ำขึ้นมานะครับหรือเป็นหมอกนั่นเองรอบๆเลยนะครับรอบๆเลย โน่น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 หมอกครับหมอก นี่ครับโรงแรมภูเทวดาครับที่เรานอนเนาะ คนที่เป็นเจ้าของน่าจะเป็นคนจีนนะครับ เป็นคนจีนบางทีเขาพูดภาษาจีนนะครับ จะได้ป๋าเมื่อคืนนอนหลับดีบ่ ฮะ หลับฝันดีบ่เมื่อคืนนี่นะ ฝันนี่หยังอยู่บ่
หลับฝันดีอากาศเย็นสบาย
มาเที่ยวครั้งนี้ ไม่ผิดหวังเนาะ สนุก
ไม่ผิดหวังมาบ่อย
มาบ่อย <laughs> มาไม่ผิดเลยเพราะมาบ่อย
มาบ่อย
มาถูกเลย
มาถูก
<laughs> วันนี้ โครงการเราจะไปไหนต่อครับ
วันนี้โครงการก็ ไปเที่ยวทางแขวงสาละวัน
สารวันสารวันเตี้ยลงนี่นะ
สาละวันเตี้ยลง
<laughs> โอเคลองไปดูนะมันจะเป็นยังไงเนาะเขต สารวันตอนนี้อยู่ปากซองเนาะป่าเนาะ
อันนี้ปากช่องปากซอง
ปากซองหรือปากช่องนั้นบ่ หรือปากซองปากซองก็ปากซอง
นี่ ปากซองถ้าคนท้องถิ่นเรียกปากซอง
ครับบ้านเราเรียกปากช่อง
บ้านเราเรียกปากช่อง
โอเค ครับตอนนี้ผมมารอ คุณบุตรินนะครับกำลังจะออกมาจากโรงแรมโอ้ยออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว นอนโรงแรมหรูเลย
ภูเทวดา
โรงแรมภูเทวดา ครับ
ปากช่อง
นี่ มันเป็นภูเทวดายังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม
ข้างหน้าน่ะ
ไป อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นครับ อากาศเย็นสบายเลยตอนเช้าแม่ครูก็อยากจะถ่ายกับป้ายนะครับ โรงแรมภูเทวดานะครับผมนี่ มันบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูทะเลหมอกมาแล้ว นี่คือบรรยากาศตอนเช้าอาหารเช้านะครับ แดดจ้าเลยครับพี่น้อง เนาะ นี่ อาหารนั่นก็คือเป็นอาหารแบบ มีไข่อะไรนะเขาเรียกไข่อะไรไข่ฮอทดอกบอก
ไข่ดาวแล้วก็
ไข่ดาวแล้วก็ข้าวจี่นะครับข้าวจี่
ของฝรั่งเศส
นี่ป้าป๋าตอนนี้หิวหนักเลยใส่ก่อนเพื่อนเบาหวานขึ้นนะครับ ลงหรือยังเบาหวาน เอากินเข้าไป นี่ต้องเอาใจคนสูงวัยหน่อยนะครับผม เมื่อคืนนี้เสียพลังเยอะครับเมื่อคืนนี้ใช้พลังเยอะก็เลยต้องเติมแต่เช้าเลย
อะไรในกอไผ่
เหรอ เสียชาติเชิงชายหมดเลย นี่อาหารเช้าอาหารเช้าครับ ทีมงานของพวกเรานะครับกินข้าวเสร็จเราก็จะไป ที่น้ำตก ไม่ใช่น้ำตกนะครับเราจะไป ดูวัฒนธรรมของชนเผ่านะครับบ้านชนเผ่าแล้วก็มีธรรมชาติสวยงาม เนาะนี่ป๋าอิ่มหรือยังครับ
อาหารอร่อยครับ
อาหารอร่อยครับผม อาซออิ่มอร่อยไหมครับ อร่อยมากเลยครับเป็นเป็นเป็นอาหารข้าวจี่ฮอทดอกไข่ดาวเนาะ นี่ครับคือบริเวณนะครับ ที่ทานอาหารนะ นี่ นี่คือที่รับประทานอาหารตอนเช้าของโรงแรมภูเทวดาครับผม อ้าวโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทานข้าวนะครับทานอาหารตอนเช้าครับผม ครับอันนี้มุมหนุ่มสาวนะครับวัยหนุ่มสาวครับ
วัยรุ่นกับวัยรุ่นเนี้ย
ครับแยกออกมาจาก โต๊ะพวกคนแก่นะครับอันนี้มีแต่หนุ่มๆสาวๆครับผม
ปีกวิเวกครับ
ปีกวิเวกครับผมนี่ นี่นี่อาหารเช้าครับเหมือนกันนั่นแหละครับ
กันครับ
นี่ เป็นข้าวจี่เนาะ กับข้าวต้มฮอทดอกนะครับผมนี่
อาหารเช้า
อาหารเช้าเนาะ
เดี๋ยวบ่ายๆก็ลาบก้อย
ครับผมเอาโอเค ด้วยเว้ยอาหารเช้าครับผมถอดหมวกเรื่องหัวล้านไป เราต้องปิดบังเอาไว้ เขาเรียกว่าไข่ดาวฮอทดอกนะครับผม ต่อไปนะครับผมกินอาหารแบบนี้นะครับผมก็จะได้หายใจโล่ง จมูกผมก็จะโด่งขึ้นครับผม
อืมผู้สาวบักหลายๆบ่ให้อันย่างมาเพิ่นมาเองเลย
บริการไง
อืม
โต๊ะหนุ่มสาว
อืม
สาว
ใช่ใช่ใช่
ดีละปะ
รักแรกพบเห็นไหมหวานฉ่ำเลย ของปลานี่หวานขมแล้ว บัวปลา
รักแรกพบ
ใช่ก็เพิ่งพบ
พอคบกันแล้วคุณก็เข้าไปอยู่ในคุก
ป่าจะพูดเรื่องราวไม่ดี ผมกำลังบันทึกวิดีโออยู่
ปกติไปหากินมา กิน ก้อยเด็ดก้อยจุ
เนาะ
เป็นไหมมือนี้มาบอกไข่ดาว
เป็นอาหารที่ขัดแย้งกับผมมากนะครับ ถ้าตอนเช้าแบบนี้มันต้องก้อยเดือกครับผมซอยจุ อันนี้มากินไข่ดาวครับผมก็ดีเหมือนกันผมจะได้หายใจโล่งขึ้น จมูกจะโด่งขึ้นครับผมอ่าโอเคครับ เอฟ ซี สวัสดีครับล่ำลากันแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปต่ออีกส่วนหนึ่งสองคันนะครับ จะไป อ่าไปอีกทางหนึ่งนะครับผม อีกพวกผมก็จะไปเที่ยวหมู่บ้านชนเผ่าครับผม ครับ ลำลากันครับตอนนี้ ครับออกมาแล้วครับผม ไปเที่ยวต่อครับ เอ้ ต่อครับผม ไปแล้วไปต่อครับผม ครับเราออกจากโรงแรมนะครับ ตอนนี้จะมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านชนเผ่าครับ โอ้โห
เบ้าขวาเบ้าขวา
กระชากจริงๆเนาะขับรถเนี่ยเนาะ